สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวที่นอนยางพาราธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่น Para Dream รุ่นนี้หุ้มด้วยผ้าคัตตอนนาโนนำเข้าจากต่างประเทศ เนื้อผ้ามีความนุ่มสบาย มีความยืดหยุ่นสูง และระบายอากาศได้ดี เนื้อผ้าได้เคลือบสารป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรียตามมาตรฐานสากลแล้ว ส่วนประกอบภายในรุ่นนี้เป็นยางพาราธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางเรามีใบรับรองว่ายางพาราของเรานั้นทำมาจากน้ำยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ที่นอนมีความยืดหยุ่นสูง รองรับและกระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยม สามารถรองรับแรงกดทับได้มาก คืนตัวได้เร็ว และมีอายุการใช้งานที่สูง สามารถพับหรือม้วนเก็บได้ ทำให้ประหยัดเนื้อที่ ฟีลลิ่งในการนอนของรุ่นนี้จะให้ความนุ่มสบายแก่ผู้นอน ด้วยความที่เป็นยางพาราธรรมชาติ จะรองรับสรีระร่างกายผู้นอนได้อย่างดี ไม่ทำให้รู้สึกปวดเมื่อย และยังเป็นที่นอนเพื่อสุขภาพอีกด้วย